สวัสดีค่ะ พบกับเดียอีกแล้วนะคะ ในรายการ Miracle Trader นะคะ ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ หก แล้วนะคะ ที่เราตามหาฮีโร่คนต่อไป ซึ่งการแข่งนี้นะคะ เป็นการรวมนักเทรดทั่วประเทศเลย ใครที่สนใจเทรดเนี่ยสามารถมาแข่งชิงรางวัลกับเราได้เลย และซีซั่นนี้นะคะ มีหลากหลายอาชีพ และมีคนสมัครมากที่สุดด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าผู้สมัครรอบนี้นะคะเขาทำอาชีพอะไร และใช้กลยุทธ์อะไรในการแข่งขันนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกับพวกเขากันเลยค่ะ ไปค่ะ ไปดูบรรยากาศกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่แบงค์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้พอร์ตเป็นไงบ้างแล้ว
ทรงๆครับก็
ทรงว่าดีหรือทรงว่า
ส่งไปทางแย่ จริงๆไม่รู้เลยไม่รู้เลยนะ แต่ว่าอยากลองดูเฉยๆพี่อยากลองท้าทายดูก็ก็สนุกไปอีกแบบ เพราะว่าการเทรดจริงกับการเทรดแข่งเนี่ยมันคนละคนละ feel กันคนละ
สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ คุณเนม ตอนนี้พอร์ตเป็นไงบ้างแล้วคะ
ตอนนี้ก็กำลังลุ้นให้หายติดลบอยู่ครับ
หายติดลบทำไมรอบนี้เป็นแต่คนติดลบไม่เข้าใจ
ครั้งนี้เป็นซีซั่นแรกนะครับที่ผมได้ลงแข่ง ครั้งนี้ก็มีการเตรียมตัวการแข่งมาอย่างดีครับ แล้วก็มีการทำการบ้านมาก่อนที่จะลงแข่งมาสักพักใหญ่ละ ลองเทรดจริงเทรดเทรด demo อย่างเงี้ยครับ ก็ศึกษาแล้วก็ผลลัพธ์เป็นค่อนข้างที่ดีขึ้นมากครับ แล้วก็เลยอยากจะผันตัวมาเป็นนักแข่งใน Miracle ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ตอนนี้พอร์ตเป็นไงบ้างแล้วคะ
ก็บวกอยู่ครับนิดหน่อย
รอบนี้จะกลับมาคว้าชัยชนะได้ไหม เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยเคลมไว้เยอะนะเราน่ะ
อยู่ที่ดวงครับ ผมอ่ะบอกแล้วว่าแต้มบุญสูง
ก็ผมเทรดผมก็ได้กำไรแถมยังได้ลุ้นรางวัลด้วย ก็แค่นั้นเอง ไม่ต้องชนะก็ได้ครับ มันมันเหมือนกับว่าเป็นผลพลอยได้อยู่แล้ว แต่วันนี้ผมต้องเอาที่หนึ่งครับ ผมอยากได้ iPhone ผมอยากเปลี่ยนเครื่องใหม่
สวัสดีค่ะน้องชิน
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้พอร์ตเป็นไงบ้างแล้วคะ
ก็มีพอร์ตฟ้ามีแดงมีฟ้าปกติเห็นไหม ใช่อิ่มแล้ว แค่นี้คือก็ได้ค่าขนมทั้งอาทิตย์แล้ว
แต่เราจะมาแข่งเอารางวัลนะ ไม่ได้เอาค่าขนมนะ
อ้าวก็ไม่แต่ว่าไอพอร์ตแข่งก็ส่วนพอร์ตแข่งอันนี้พอร์ตส่วนตัวด้วยก็มีเหมือนกันใช่แต่ว่าพอร์ตแข่งก็คือยังมีไม้อยู่เหมือนกัน
คาดหวังว่าจะได้ประโยชน์ที่ดีกว่านี้ แล้วก็ได้ mindset ใหม่ๆที่แบบว่าเออบางทีไอ้ mindset ที่เขาบอกว่าห้ามๆกันอะถ้าเรามองมุมกลับกันมันอาจจะดีก็ได้ ก็คงเรียนรู้แหละครับ อยากได้ความเรียนรู้เพิ่ม
ไปดูอีกสองคนกันค่ะกำลังปรึกษากันแบบเคร่งเครียดเลย ไปดูค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็กำลังลบอยู่
พี่ไข่ล่ะคะ
ไข่ล่ะ
กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว คนนี้ฟ้าแบบทั้งแถบเลยอะต่างกันมากเลยอะนี่ปรึกษากันยังไงคะเนี่ยงง เออ
อันนี้เป็นซีซั่นแรกค่ะ จริงๆซีซั่นนี้ก็คาดหวังกับ Lucky Draw <laughs> ใช่ จะได้เงินรางวัลเพื่อที่จะไปเทรดต่อในซีซั่นต่อไป
คือแต่ละรอบก็ก็มีติดอันดับหนึ่งในสิบบ้างครับ แล้วก็มีหลุดบ้าง ครั้งนี้ก็คาดหวังอยู่ครับ คาดหวังต้องชนะอยู่แล้วครับ
ขอนั่งด้วยนะคะ ตอนนี้พอร์ตเป็นไงบ้างแล้ว
พอตอนนี้ก็บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
โอ้ไปดูคนอื่นมาเมื่อกี้นี่บอกเลยว่าแดงกันเยอะมากเลยนะทำทำยังไงถึงได้ฟ้าอยู่อย่างนี้คะ
ผมใช้วิธี buy and hold ครับ เราหาจุดโซนที่เข้าแล้วก็ full margin แล้วทิ้งไว้เลย
แล้วถ้าเกิดเราติดลบล่ะคะ เราต้องโฮไหมคะ
เราต้อง stop loss ครับ ตั้ง stop loss จริงๆผมได้ทุกรางวัลนะเออได้มาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่ หนึ่ง รางวัลที่สองนะ iPhone อ่า Apple Watch อ่าหูฟัง แล้วก็รางวัลจะเป็น Big Win เอ่อหลอตใหญ่สุด รางวัลใหญ่สุดได้หมดแล้วครับ เป็นแสนครับได้เป็นแสนครับจากการแข่งขัน
ผ่านมาแล้วนะคะหนึ่งสัปดาห์กับการแข่งขันนะคะ และตอนนี้นะคะ เข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายกันแล้ว เข้มข้นไม่แพ้รอบก่อนๆเลยนะคะ บอกเลยว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามห้ามกระพริบตา เดี๋ยวมารอดูกันว่าครั้งนี้นะคะ ใครจะเป็นผู้คว้ารางวัล iPhone สิบห้า รวมมูลค่ารางวัลทั้งหมดเนี่ยกว่า สองแสน บาทเลยทีเดียว รอติดตามกันได้เลยค่ะ
อ๋ออย่างที่บอกครับเมื่อซีซั่นที่แล้วผมบอกไปว่า เวลาผมเยอะครับเป็นฟรีแลนซ์ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ผมก็ศึกษาแล้วก็ตีกราฟ ยังไงอาทิตย์นี้ผม มั่นใจมากว่าผมจะเอาที่หนึ่งผมอยากจะบอกคู่แข่งนะครับ ทุกคนนะครับ ผมอ่ะจะเทรดไม่เก่งนะครับ แต่ผมอ่ะดวงดีนะครับ
ผ่านไปแล้วหนึ่งอาทิตย์ก็คือพอร์ตเกือบแตกแล้วตอนนี้ แต่เดี๋ยวที่เหลืออีกหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวเราจะมาสู้กันใหม่ เรายังเราสู้ได้ เราสู้ได้เราต้องสู้
โอเคก็น่าจะน่าจะตอนนี้ก็มองมองเป็นเทรนขาขึ้นแหละเนาะก็คิดว่าจะจะรอ all in สักจังหวะหนึ่งแต่ว่ายังไม่มีจังหวะก็ระหว่างนี้ก็หวังว่าที่หนึ่งจะพลาดบ้าง อาจจะพลาดลงมาห้าหมื่นก็ได้ใครจะรู้ ใช่ไหมพี่
กลยุทธ์การเทรดก็จะเป็นวิ่งเล่นตามโซนครับแล้วก็ เอส แอล ตามโซน แล้วก็ถ้าเล่นในโซนแรกก็อาจจะเบาหน่อยโซนสองก็จะหนักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ผลประกอบการตอนนี้ก็ประมาณบวกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตแล้วครับไม่น่าจะหรอกเพราะว่าทุกครั้งที่เขาจะแซงมานะครับผมก็จะแซงกลับไปครับ
ตอนนี้น่าจะติดในอันดับ ยี่สิบ อยู่ครับหนึ่งในยี่สิบ ผมคิดว่าผมจะได้กำไรวันละ ห้าเปอร์เซ็นต์อาชีพอื่นอย่าหวัง เป้าของผมมันชัดเจนช่องไปให้สุดแล้วอยู่ที่ เอส แอล
ปิยธิดา ใครเอ่ย โอ้โห เฮ้ยพักกมลอ้าว
ผมอาจจะไม่ได้ตามเป้าอย่างที่ผมคาดหวังไว้ แต่วันนี้ผมรู้สึกว่าผมมากับดวงจริงๆ วันนี้ผมได้ lucky draw หนึ่งรางวัลนะครับ ก็รู้สึกดีใจครับ อย่างน้อยก็มีติดไปนวมนิดนึง ถึงแม้ว่าพอร์ตผมจะไม่เติบโตมากเท่าที่ผมต้องการ แต่ว่าผมมากับดวงนะครับ
ก็ได้รางวัล Lucky Draw มานะครับ ก็ดีใจมาก เพราะว่านอกจากจะได้แข่งเทรดแล้วนะครับ ก็ยังได้มีการลุ้นรับรางวัลอีกทำให้แบบว่าอ่ะเรามีกำลังใจในการเทรดมากขึ้นนะครับลงทุนไปแค่ สามร้อย ดอลลาร์เองครับผม แต่ว่ารางวัลที่ได้มานั้น ยิ่งกว่านั้นมากๆครับ
ได้ winner เลยค่ะ ได้ที่หนึ่ง <laughs> รอบนี้น้องๆเก่งทุกคนยอมรับเลยว่าสุดๆ ใจเราต้องนิ่งที่สุดอะเขาเรียกว่ากราฟมัน sideway อะนะช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นทองคำไม่ว่าจะเป็นบิตคอยหรือว่าสกุลเงินหรือว่าสินทรัพย์ทุกตัวมันสวิงทุกตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยใจเราต้องนิ่งแล้วก็ดูจังหวะด้วยว่าตลาดช่วงนั้นน่ะกำลังวิ่งหรือว่ามีกำลังในการเข้าซื้อขายเนี่ยมันได้แค่ไหน จริงๆก็อยากเชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะมาฝึกในการเทรดการเทรดไม่ได้ยากนะคะ อยู่ที่ว่าหนึ่งเราใจเรานิ่งแค่ไหนสองเรามีเทคนิคแค่ไหนจะได้วัดความรู้เราด้วยว่าตอนนี้การเทรด Forex อ่ะมันก้าวไปถึงแค่ไหน แต่ที่จุดหลักๆเลยคือเราได้วัดความรู้ของเราอาชีพเทรดจริงๆแล้วมันเป็นอาชีพที่ดีมากๆเลยนะคะอยากให้ทุกคนเข้ามาเทรดแล้วก็มาแข่งกับพี่จันด้วย
ซีซั่นนี้นะครับก็ได้รางวัล Big Loss ก่อนนะครับแล้วก็ได้ที่สามนะครับก็รู้สึกดีใจครับเพราะว่าตอนแรกหลุดหลุดชาร์ตยี่สิบอันดับไปแล้วนะครับไปอยู่ที่หกสิบกว่าแล้วก็วันวันจะจบซีซั่นก็คือวันศุกร์ครับก็กลับขึ้นมาที่สามก็เบิ้ลหลอดขึ้นมาครับ overtrade วัดใจสองอาทิตย์นั้นก็เทรดตามเทรนมาครับเทรนขาขึ้นแล้วก็เล่น buy ขึ้นมาเทรนขาลงแล้วก็ sell ลงไปครับอ่าแนวคิดส่วนตัวของของของตัวเองเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเวลายังไม่จบครับอย่าเพิ่งนับศพทหาร ยังไงอ่ะเราก็ยังเป็นหนึ่งในตองอูได้อยู่แล้วถ้าเรายังใจยังถึงอยู่นะครับ <laughs> มันมันจังหวะมันได้แล้วก็ใจถึงอ่ะมันก็จะเข้าถึงเส้นชัยครับเพียงแต่ว่าที่หนึ่งอ่ะแฟนเอาไปแล้วไงเราก็เลย ซีซั่นนี้ต้องปล่อยให้แฟนไปก่อนแต่ซีซั่นหน้าเราจะขึ้นเองบ้างแล้วก็อยากให้ทุกคนครับที่เป็นนักเทรดหรือคนที่กำลังสนใจในอาชีพเทรดเดอร์ก็เข้ามาเทรดกันได้นะครับเพราะที่นี่อ่ะเขาให้โอกาสกับทุกคนครับไม่สนใจว่าคุณจะมีอะไรมาจากไหนทุนเริ่มต้นเท่ากันสามร้อยดอลลาร์หรือประมาณ สามหมื่น เซนนะครับก็เข้ามาแข่งขันได้ระยะเวลาเท่ากัน
ซีซั่นนี้ได้รางวัล First Blood มาครับ เป็นรางวัลเอ่อ พอร์ตแตกคนแรกครับ <laughs> ได้ฟื้นคืนชีพกลับมาอีก สามร้อย เหรียญครับ หลังจากนั้นก็ได้รางวัล Big Win มาครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ แล้วก็เทรดได้อีก หนึ่งร้อย เหรียญครับ อาชีพไหนๆก็มาเทรดได้เหมือนกันครับ เพราะผมก็เป็น influ ก็ยังเทรดได้เหมือนกัน ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้ลองมาเทรดดูนะครับขณะพอร์ตแตกยังได้เงินรางวัลกลับไปเลย
เราเห็นเลยก็วิธีการเทรดแล้วก็ community เพื่อนที่พาเทรดโค้ชที่พาเทรดทุกอย่าง ครั้งหน้าก็จะกลับมาเทรดอีกค่ะ เพราะว่าเราได้เรียนรู้จากซีซั่นที่แล้วแล้วว่าวิธีการเทรดของเราเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะกลับมาค่ะ
ผมชอบในความเป็น community ด้วยแล้วว่าผมมีความรู้ตรงไหนก็เอามาแชร์กับคนอื่นได้ แล้วก็ อืมเทรดเป็นไงก็ถือว่าติดอันดับไหมก็ติดอันดับแต่ว่าก็ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองได้ทำมาครับแล้วก็จะเอาพัฒนาตัวเองในในการแข่งขันต่อไปครับซีซั่นหน้าผมคิดว่าผมจะลุยเต็มที่มากกว่านี้ครับสู้ครับสู้ตาย
ถึงซีซั่นเนี้ยอาจจะไม่ได้แต่ไม่เป็นไรมันมีอีกหลายซีซั่นอะมีเรื่อยๆก็จะเทรดจนกว่าจะได้ที่หนึ่งนั่นแหละเออเดี๋ยวคุณเจอผมแน่แค่นั้นแหละ <laughs> เออเจอผมแน่
อยากให้ทุกคนลองมาสมัครเทรดดูนะครับ สนุกมาก ผมก็ลงเทรดทุกซีซั่นเนาะไม่ว่าจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลกำไรที่เราใช้เทรดที่เราเทรดในพอร์ตนี้ก็เป็นกำไรที่เราถอนออกไปได้อยู่
ซีซั่นหน้าผมว่าผมจะกลับมาอยู่แล้วครับ มาทวงตำแหน่งที่หนึ่งถึงแม้ว่าจะพูดแบบนี้มาแล้วสี่ซีซั่นก็จะพูดต่อไป
ก็จริงๆ ใครที่อยากลองดูก็แนะนำให้ลองเพราะว่าจริงๆ บรรยากาศในการแข่งมันมันคนละเรื่องกันกับที่เราคิดมันมันมันสนุกแล้วก็มันตื่นเต้นท้าทายแล้วก็ได้ความรู้ก็ใครที่สนใจก็ลงทะเบียนสมัครได้เลย
จบไปแล้วนะคะกับการแข่งขัน Miracle Trader ซีซั่นหกนะคะซีซั่นนี้เนี่ยจากที่เดียดูนะคะ มีหน้าใหม่เยอะมากๆเลย บอกเลยว่าหน้าใหม่ของเรา สอง คนเนี่ยคว้าอันดับ หนึ่งและอันดับ สอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังเป็น zero อยู่นะคะ คุณอาจจะเป็นฮีโร่ของเราก็ได้ อยากให้ทุกคนนะคะมาร่วมแข่งขันแล้วก็มาร่วม commu กับพวกเรานะคะ ใครที่สนใจนะคะมาร่วมการแข่งขันนะคะ สามารถติดตามแล้วก็สมัครได้ผ่านทาง คิว อาร์ Code แล้วก็ลิงก์ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันซีซั่นหน้าค่ะ